งานวันนี้ก่อนเลย
ครับผม
ชื่องานวันนี้
สำหรับวันนี้นะครับเหน่งก็จะเป็นงานอ่า ASICS นะครับ Autumn Winter สองพันยี่สิบสาม
เอซิออทัม
Media Preview ครับ
ครับผม
อ่า เป็นไงบ้างสำหรับบรรยากาศงานวันนี้ที่เรามาร่วม
เป็นไงบ้าง
อ่าครับผมเอาจริงวันนี้คนเยอะมากๆ คือคักมากในงานแล้วก็แบบ energy ดีมากๆครับ เป็นงานแฟชั่นโชว์ที่แบบอ่ามี
อ่า
ใช่
รองเท้าแบบ collection Autumn Winter ของ
อ่า
ASICS มาให้ดูก่อนใครที่ทุกทุกลายเลยครับ
ใช่ครับ
ได้มีโอกาสได้เดินดูอย่างคอลเลคชันใหม่ที่ออกมา
ดูแล้วครับ
ดูหมดแล้วดู
เอาเป็นไง
ใช่
หมดแล้ว
เป็นไงชูดไหม
สวยงามแล้วก็ได้ใส่คอลเลคชันใหม่ด้วยครับ แล้วก็เอ่อมีคนมาชี้ชี้ว่า
พี่ชี
ของพวกเราเป็นรุ่นแบบที่หายากนิด
อ่
เออสวยมาก
นึง
เอ้ยเรา
า
เออ
ขิงอ่ะ
เออลูกขิงอ่ะ
<laughs> เป็นรุ่นหายาก
ไม่ก็แล้วก็ในงานก็จะมีรุ่นที่แบบว่า
ใช่ครับใช่
เอ้ย ไม่สามารถไม่ให้ถ่ายรูป
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าเหมือนแบบเป็นการ preview ก่อนว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวออกมาสินค้าจะประมาณนี้นะแล้วออกมาก็ให้ไปจับจองกันตอนที่ออกมา
ใช่ แต่พวกเราถ่ายมาเพราะว่ายิ่งห้ามยิ่งยุครับ พูดเล่นพูดเล่นครับไม่ได้ถ่ายนะครับทาง ASICS ขอโทษนะครับ
ไปไม่ถูกเหมือนกัน
ผมไม่ได้ถ่ายครับขอโทษครับเดี๋ยวให้เช็คมือถือได้เลยไม่มีถ่ายจริง
เออ ซึ่งวันนี้
แนะนำก็คือเอาป้ายห้ามถ่ายไปติดอันที่อยากให้ถ่าย
อ่า
อ่า อ่า
อ่าซึ่งวันนี้เหน่งเป็นต้อนรับรุ่นน้องที่เข้ามาสู่บ้านเอา
ขอบคุณมากที่มาอยู่ด้วยกัน
เอ้ย
อ๋อ
เป็นไงอันนี้
ได้เราเรางั้นเราถือเป็นรุ่นน้องเพราะ
เออ
อ่า
เราตามเขาเข้ามา
ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
อ่ารุ่นพี่ต้องบอกก่อนว่ามันตอบโจทย์ชีวิตยังไงกับน้องแอร์สิ
ASICS อ่ะคือคือผมอ่ะก็ใส่มาประมาณสี่ปีแล้ว
อ่าฮะ
ก็แบบรู้สึกว่าผูกพันกับแบรนด์มาก แล้วก็แบบเวลาหยิบหยิบจับอะไรแบบเวลาออกจากบ้านอ่ะคือแบบหลังรถคือมีเยอะมากแล้วก็หยิบ
อืม
เป็นไงพี่ได้
หยิบเราก็หยิบเอาไปใส่ก่อน เสมออะไรเงี้ยเหมือนแบบเราลึกเราระลึกได้แบบเฮ้ยชีวิตเรามันเป็น
เออ
brand am ASICS นี่หว่าแล้วก็หยิบออกมาใส่เลยอะไรเงี้ย
อืม เคยมี moment ที่ถอดออกมาบ้างไหมจากเท้าไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีเลยนอนตอนนอนก็ยังใส่อะไรอ่ะ
โอเค โอเค ก็เนี่ยเราเพราะว่าอันนี้ช่วงที่ก่อนที่เราจะได้เป็นแบบ brand am เหมือนกันครับเวลาขึ้นรถเขาแล้วชอบเห็นกล่องแบบ
อ่าฮะ รองเท้า
ASICS เยอะแล้วเราก็แบบอิจฉาพูดตรงๆเนอะเราก็อยากจะขอเขาเขาก็
เออ อ่า
เวลา
คือให้ไม่ได้เพราะว่าแบบเบอร์คนละเบอร์กันอะไรเงี้ยใช่
อ่า
จนถึงวันนี้เราก็เอ่อไม่อิจฉาเขาแล้วครับเพราะเราก็มีมี ASICS ใส่แล้วครับ
อ่า
ตอนนี้มีเยอะกว่าผมแล้วตอนนี้
ใช่เพราะว่าซื้อเองด้วยซื้อเองด้วย
นอกจากเสื้อผ้าแล้วมีเนาะไอ้ไอ้นอกจากรองเท้ามีเสื้อผ้าด้วย
ใช่มีเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าแบบอ่าสปอร์ตก็มีคือหรือรองเท้าสปอร์ตก็มีนะครับรองเท้าพวกในใช้ในคอร์ตอะไรเงี้ยรองเท้าแบดมินตันอะไรเงี้ยก็ก็ดีมากเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วก็แบบ streetwear เขาก็มีนะเขาก็มีแบบลาย streetwear อยู่
ใช่ ASICS Sport Style อะไรเงี้ยใช่ครับ
ใช่
ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนที่ชอบออกกำลังกายหรือว่ามี
ใช่
เออชอบชอบเสื้อผ้าแบบแนว street เนาะ
ใช่ครับผม
จริงๆผมว่าปีรุ่นคอลเลคชันปีเนี้ยคือผมว่าแบบปังที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำงานกับ ASICS มาเลย ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบดูคอลเลคชันปีนี้ให้ดีๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ปีหน้าด้วยอะไรเงี้ย
คือ ผมเข้ามาก็ปังเลยเหรอ
ใช่วิอ้าว
มีตัวไหนที่เราแบบเล็งๆไว้บ้างนะคะ
ครับ ไม่มีเพราะเพราะมีหมดแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ่าก็คือล่าสุดที่เห็นที่เหน่งใส่แล้วเราก็เพิ่งได้มาเองแต่เหน่งก็ใส่ไปก่อนแล้ว คือตัวอ่ารองเท้าแตะที่เป็นแบบ
อะไร
ทรี
อ๋อ ทรีดี
ดี อ่ะ แบบน่ารักมากเลยมันจะเป็นแบบเหมือน feel แบบ
มันจะเป็นแบบ
เนี่ยดูดูมือครับเดี๋ยวเราเราจะเราจะรู้เองว่าตัวไหนมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันจะมี insert อยู่ตรงนี้เนี่ยใช่
ใช่ใช่
อ่า
โอเค
ครับผมก็ตอนนั้นเห็นเหน่งก็ใส่แล้วก็เนี่ยเพิ่งเราเพิ่งได้วันนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่โชว์
อ่ะฝากงานวันฝากแฟนๆที่ยอมมัน ASICS เลย
รุ่นพี่ฟังหน่อย
ก็ฝากแบรนด์ ASICS ด้วยฝากพวกเราด้วยผลงานแบบ brand ambassador ของ ASICS ก็ครั้งนี้ก็แบบว่าปีนี้คือผมบอกเลยว่าปีนี้รองเท้า
เออ
ASICS ทั้งลายแบบว่าสปอร์ตหรือว่าลายแบบวิ่งเทนนิสก็มีหรือว่าพวกแบบกีฬาคอร์ตอะไรเงี้ยทุกอันปังหมดก็ขอให้ทุกคนจับตาดูไว้ให้ดีว่าจะมีรองเท้ารุ่นใหม่อะไรออกมาบ้างครับผม
ครับผม
อ่ะรุ่นน้องล่ะว่ายังไง
ก็รุ่นน้องรุ่นพี่ว่าไงรุ่นน้องก็ตามนั้นเลยครับผมก็
อ้าวเรา
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับสำหรับอ่า
อ่า อ่า
อ่า brand ambassador ของ ASICS คนใหม่ล่าสุดด้วยนะครับฝากตัวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากรองเท้า
โอเค
ASICS ทุกอ่าทุกทุก category เขาเรียกว่าทุกอะไรนะทุก segment ทุกทุก
คอลเลคชัน
collection ไว้ด้วยนะครับยิ่งอ่าอย่างที่เหน่งบอกยิ่งอ่า Autumn Winter สองพันยี่สิบสามเนี่ยมีตัวเด็ดๆอ่าให้ให้ซื้อเยอะมากเลยใช่ครับ
อายุที่อายุครบรอบเท่าปีที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดครับผม
ไปยี่สิบยี่สิบแปดกับเราไป
แต่หนึ่งยี่แต่หนึ่งยี่สิบเก้าตอนเนี้ย
เออ
<laughs> อ่า
ยี่สิบแปดปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับความรู้สึก ฮะทำ
ไม่จริง
สามสองเหรอ
ผมสามสิบสองแล้วครับทุกคน
ช็อต feel
เราแกงงานเราแกงเรายังเด็กยังเด็ก
ใช่ใช่ก็ก็แต่ว่าไม่เป็นไรครับเอ่ออายุเท่าไหร่ผมว่าไม่สำคัญนะคือนะ
อ่า
สำคัญที่
อ่ะที่
ไม่สำคัญที่อะไรเลย <laughs> ก็ก็เขาเขาเรียกอะไรถ้าเรามีความสุขกับในช่วงอายุนั้นผมว่าอายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญครับ
แล้วอย่างวันนี้ได้มีโอกาสทำบุญหรือทำอะไรบ้างไหมวันวันวันเกิด
เอ่อใช่ครับวันนี้ไปเจอแบบเอ่อปกติผมจะอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เจอคุณแม่วันนี้ไปเจอคุณแม่มาใช่
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วก็
ทำไมทำไมไม่ค่อยได้เจอคุณแม่
ก่อนมา อะไรนะครับ
ทำไมไม่ค่อยได้เจอคุณแม่
อยู่อยู่คนละบ้านกันอะไรเงี้ยใช่ก็วันนี้ก็ได้ไปเจอคุณแม่มาก็เติมพลังใจหน่อยเพราะปกติไม่ค่อยได้เจอเลยอะไรเงี้ยแม่คิดถึงอะไรเงี้ยก็วันนี้วันนี้มีงาน
เออ อ่า อ่าแล้ว
ASICS ตอนเย็นตอนช่วงเช้าก็เลยไปหาคุณแม่มาครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคุณแม่พรยังไงบ้าง
อวยพรอะไรไหมครับแม่อวยพรไหมอวยพรทำ
อวยพรเขาก็ก็เป็นอย่างเอ่ออย่างแรกเลยเขาก็อยากให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียสุขภาพแข็งแรงเพราะเขาโทรมาทีไรเราก็ทำงานอยู่เขาก็เป็นห่วงเลย
อ่า แล้วอย่างงานวันเกิดเนี่ยให้ของขวัญคุณแม่ไหมวันเกิดเราให้ของขวัญคุณแม่ไง
อ๋อ
อะไรนะครับ
วันเกิดเราให้ของขวัญคุณแม่ไหม
ต้องเป็นแม่ไม่ใช่เหรอครับที่ให้ผม
โอ้โห
อ๋ออ๋อเหรอขอโทษนะ
อ๋อนี่ชงนี่ชง
เออได้ชมได้ชม
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ดูเรียคนเอง
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบอยากชวนแม่ออกกำลังกายเพราะแม่เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายเดี๋ยวจะบังคับแม่ออกกำลังกายแล้วก็วิ่งด้วยรองเท้า
อ่า
ASICS ครับ
เ
อย่าง
อ่า
อย่างแม่เขามีแบบเตือนเราหรือแบบเป็นห่วงเรายังไงบ้างแบบในวันครบรอบ
ออ เออ
นี่แหละครับก็เรื่องแบบเออเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยแล้วก็เครียดชอบแบบชอบเครียดเยอะอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออให้แบบไม่ไม่ต้องเครียดมากอะไรอย่างงี้
อย่างวันเกิดเราตั้งเป้ายังไงบ้างกับชีวิตเราหลังจากเนี้ยเราคิดว่ามัน
อ่าตั้งเป้าไงผมว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะบางที ทำงานในวงการเนี้ยผมว่ามันต้องแบบเรามีทั้งวิ่ง วิ่งมาเราก็ต้องหยุดเดินบ้างเนอะหมายถึงว่าไม่ได้แบบหยุดไปเลยแต่ว่าถึงว่าเราแบบบางทีเราวิ่งไปตลอดมันก็เหนื่อยอ่ะบางทีเหนื่อยเกินแล้วเราสับเราก็ไม่สามารถวิ่งอย่างเต็มประสิทธิภาพได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหยุดเดินบ้างนั่งบ้างอะไรเงี้ยให้แบบชื่นชมความแบบสนุกสนานรอบตัวบ้างอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันมีสุนทรีในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นอะไรก็ก็จะดีครับ
แล้วเราจะมีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองไหมคิดว่า
อ่าเดี๋ยวดูดูอยู่ครับผม
ดูอยู่คือมีเลงไว้
ครับผม
เอออยากได้เป็นอะไรสำหรับปีนี้
เป็น เป็นไม่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นเป็นที่ที่ดิน
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่นก็คือยังไม่มีครับแต่ว่าจริงๆอะผมอะก็ที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วอยากได้บ้านแต่ว่ายังยังหาที่แบบที่ลงตัวไม่ได้สักทีเลยใช่
อันไหน
แต่แต่เหน่งมีของขวัญเซอร์ไพรส์นะ
ใช่ก็เป็นที่ดินเนี่ยแหละครับ
เอาเข้ามาสิเข้ามา
ที่ดินน่ะเหรอเอาโฉนดกูไปเลย
ไม่เคยคุยกันว่าแบบเหมือนแบบที่ที่เราเราอยู่บ้านใกล้กันใช่ไหมเคยคิดว่าเอ้ยถ้ามีซื้อแปลงใหญ่แล้วหารแบ่งครึ่งกัน
เนี่ยเพื่อนเราในวัยสามสองปีนี้เป็นไงบ้างในสายตาเรา
ไม่ผมเคารพเขามาตลอด
ไม่จะให้ออกจากตรงนี้มาจะได้พูดได้ไม่ลื่นๆเพราะว่านึกออกว่าเวลาอยู่ด้วยเขาจะเขาจะเขิน
เคารพในแง่
เออ
ไม่คือ
เอาพูดออกมา
ไม่ก็คือยินดีกับทุกความสำเร็จของเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าเอ้ยขึ้นมา ก็ยินดีกับทุกความสำเร็จของเขาอะไรเงี้ยก็เห็นแบบเขามีพัฒนาการเรื่อยๆทุกปีเราก็ติดตามเขาอยู่เป็นแฟนเป็นแฟนคลับตั้งแต่วันแรก
มีพัฒนาการเรื่อยๆเหมือน feel แบบดูเด็กหัดเดินอะ
เราเป็นด้อมชาวบ้านเหรอ
ใช่ใช่ก็แบบว่าตั้งแต่แบบคือพี่เตก็ดูแลเหน่งมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเลยอะไรเงี้ยพี่เตก็เป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
ตั้งแต่ตั้งไข่อะ
ตั้งใช่ใช่ตั้งไข่จนตอนนี้อะไรอ่ะอ่ะก็ก็ก็แบบเออก็คอยยินดีกับเขา
เช็ดบ้างไหม
โอ้โหเช็ดขนาดนี้ไม่ก็ยินดีเขาเสมออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาเสมอแบบเวลาแบบ คิดถึงอะไรก็โทรหาว่าแบบเออพี่อยู่ไหนอยู่ไหนกินข้าวอะไรเงี้ยแต่พี่เตเขาก็ไม่ค่อยว่างไง
เขาชอบปรึกษาเราเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องแบบไร้สาระนะ ผมคิดว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบบุคคลที่สามารถคุยเรื่องไร้สาระเขาได้
ใช่บางทีแบบไปกินข้าวด้วยกันมาใช่ไหมครับกลับมาถึงหน้าบ้านเหน่งมาส่งหน้าบ้านเนี้ยนั่งอยู่แบบนั่งอยู่ในรถเหน่งอ่ะรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะนั่งคุยเรื่องโอ้โหเปิดคลิประเบิดปรมาณูดูสารคดี ดูเรื่องสัตว์ป่าดูเรื่องอะไรนะ
เออมันอยู่ดีๆ
เยอะมากแบบวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรไม่รู้ชอบเรื่องเครื่องบินรบอะไรเงี้ยนั่งเปิดดูอะไรนะเรื่องชอบดูเครื่องบินรบกันแล้วเรือรบอะไรเงี้ย
ดูการ์ตูนมั่ง
อะไรการ์ตูน
คุยเรื่อง
การ์ตูนที่คนอื่นเขาไม่ค่อยดูกัน
หรือว่า แบบซื้อของอะไรที่แบบว่าเออโมเดลซื้อโมเดลอะไรเงี้ย
เคยเคยมีโอกาสเดินเตะเลือดสาดบ้านเขาบ้างยัง
บ้านเขาบ้านเขาไม่ธรรมดาไง
เออบ้านเขาแบบ
บ้านผมเหรอไม่ในบ้านนิวบ้านนิว
บ้าน เออ
ยังนะผมยัง
แล้วจริงๆเหน่งเป็นห่วงอะไรเขาไหมด้วยความที่อายุสามสิบสองแล้วเราห่วงอะไรพี่เขาบ้างไหม
จริงๆผมเป็นห่วงเรื่องแบบ ความเครียดนะการทำงานหรือว่าแบบการที่ต้องแบกรับอะไรบางอย่างมีแบบมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามามากมายอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงว่าแบบเอออยากให้แบบอยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็แบบอยากให้สภาพจิตใจแบบดีๆแล้วก็แบบ happy ทุกวันอะไรเงี้ย
ไม่แล้วเราปลอบประโลมพี่เรายังไง
เออ
อ้าว
ถ้าสภาพจิตใจเขาไม่ดีอ่ะ
ใช่ใจกูแยกเลยเหรอ
คือคือเอา ไม่ใช่แบบคือคือทุกคนอ่ะทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่เตเป็นคนสนุกสนานแล้วก็แบบว่าแบบ entertain ทุกคนอะไรเงี้ย
เออแต่แต่เหน่งเขาจะแบบเห็นในมุมที่แบบผมแบบเหนื่อยๆบ่อยอะไรเงี้ย
บางทีแบบโทรมาผมไม่ไหวเลยว่ะอะไรเงี้ยเออมันก็จะเราก็จะแบบอ่ะก็ก็แบบวันๆก็เรามีเรามีอะไรนะเรามีเรียกว่าความสัมพันธ์แบบการส่งรีว
เออบางบางทีแบบเหมือนไม่รู้จะหมายถึงว่าบางทีเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยเราจะคอยส่งส่งรีวให้กันแบบรีวแบบ
เออ
เรื่องเนินๆที่เราชอบคุยกันเรื่องสัตว์โลกอะไรเงี้ยแบบก็จะส่งรีวไปส่งมาไม่ต้องตอบ แต่รู้ว่าหัวเราะอยู่ก็เอออะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นก็แบบส่งเรื่องตลกๆอะไรเงี้ย
เขาเป็นคนเครียดบ่อยเหรอ
ไม่ผมอะผมผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ตอนที่แบบเขาไปทำงานเขาคงไม่เครียดอะไรบ่อยขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมรู้สึกว่าก็อยากจะแบบให้เขาตลกบ้างอะไรเงี้ยวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย
จริง
เพราะว่า
ยังไม่พอ
จริงๆคลิปสัตว์โลกมันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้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 
ก็อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นสัตว์แบบเอออาจจะเออเขาเรียกอะไร มีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ก็คือหมาหมาแล้วก็แบบเลียลูกไง
ประมาณความน่ารัก
เราเราคิดเราจิตใจเราคิดอะไรกันอยู่
สัตว์โลกน่ารักอ่ะ
ไม่แบบจระเข้แบบกระโดดขึ้นมางับเหยื่ออะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
อันนี้คือความสัมพันธ์กัน
ใช่
เขาแบบ
ก็เดี๋ยวเรามี plan ไปเที่ยวกันใช่ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพักจากงานแป๊บนึงแล้วก็แบบเออเขาเรียกว่าไปแบบเอาเรื่องดีๆเข้าเข้าชีวิตให้เต็มปอดแล้วกลับมาทำงานใหม่อะไรเงี้ย
ต่างประเทศ
ใช่ครับ
เออ
ตั้งใจไปที่ไหนกัน
เออยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นประเทศที่มีทุ่งหญ้าโซน่าอะไรเงี้ย
อันนั้นเรียกบอกแล้ว
เอาบอกแล้ว
อ๋อไปส่องสัตว์
ไปดูสัตว์ยังยังบอกไม่ได้แต่ว่า
หลังจากดูความสัมพันธ์ของสัตว์แล้ว
ใช่
เราไปลงพื้นที่จริง
ใช่ยังบอกไม่ได้ว่าไปที่ไหนแต่ว่าจะไปดู Big Five ครับ
เน่งจะไปเล่นหาคนไข้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็เผื่อจะเอากลับมาตัวหนึ่งอะไรอะไม่เผื่อไปดูลาดราวไงตรงนั้นก็แบบเฮ้ยถ้าสัตว์ป่วยพอดีเราอ่ะเราพร้อม
อ่า กูรอบนรถนะ
อ่ะเรียบร้อยไหมโอเคเนอะ
มีอะไร
โอเคเรียบร้อย
เอาจบนี้เลยเหรอจบได้ดีครับดีครับ
จบแบบปรึกษากัน
จบแบบละครที่คนมาดูแบบอ้าวจบแล้วเหรอรอตอนไหน
ไม่ใช่พอแล้ว
ความสัมพันธ์แบบ geographic
ได้ได้
แต่คือเต้ก็ติดตามละครเขาใช่ไหมเขาผมยาวสวย
ใช่โอ้โห
โหอะไรอ่ะโหอะไร
ไม่
ลูกจอมยุทธเขาเป็นไงบ้าง
เขาขี่เต่าอ่า
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอะมีมอันนั้นเป็นมีม
เอาเหรอนั่นไม่ของจริงเหรอเอาจริงเนี่ย
ไม่จริง
อะไรไม่ใช่ของจริงเหรอ
กำลังภายในบ้าเลยขี่เต่า
มันไม่มันไม่มีใน
ก็สงสัยอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ไม่ใช่เขาไปทำเล่น
อ๋อ
ไปทำเล่น
รู้ยังว่าเพื่อนเพื่อนหวังดีว่าเพื่อนดูใช่ไหม
มันไม่ใช่ดราก้อนบอล
อันนั้นมันขี่อันนี้มันขี่เมฆ
เอาเอาใหม่เหน่งถืออะไร
ลูกแก้วไง
ลูกแก้วใช่ลูกแก้วเก็บให้ครบเจ็ดลูก
พัดพัดพัด
เออ
เอ้ย
บอล
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูทีเดียวจบไง
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
feel แบบ
เออ
Game of Thrones เงี้ยเราก็รอดูทีเดียวรวดเดียวจบเลยไงใช่เพราะนี่เขา
อ๋อ
ได้ได้
เหมือน season เขาเยอะเหมือนกัน
ได้
ได้ได้เดี๋ยวรอติดตามดู
ได้ได้ ได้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 ครับ
เออ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
แต่อย่างภาษาจีนเขาว่าได้นะ
ภาษาจีนได้ไหมภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้
มังมังสีโสอะไรไม่มีเลย
มังซีโซ
อะไรวะ
อ่ะ สองคนกล้องนี้นะหนึ่งสอง